สวัสดีค่ะ เก๋อุบลสกุลเต็มนะคะ จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ วันนี้จะมาพาชมนะคะ ที่บ้านสวนค่ะ เป็นสวนผสมนะคะ มีภูเขาลูกโตๆอยู่ด้านข้างค่ะ มีบ่อน้ำขนาดประมาณหนึ่งงานกว่าๆอยู่ในพื้นที่นะคะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยนะคะ ติดสาธารณะสองด้านค่ะ ด้านข้างของแปลงนี้ก็จะติดลำห้วยตามลูกศรนะคะ ติดลำห้วยตลอดยาวตลอดแปลงค่ะ แปลงนี้นะคะ อาณาเขตก็จะล้อมรั้วลวดหนามไว้มิดชิดเลยค่ะนะคะ ในสวนในพื้นที่ก็จะปลูกไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด ผลไม้กินได้นะคะ ประมาณ สามสิบ ชนิดขึ้นไปค่ะ อาทิเช่นนะคะ มีเงาะ มีลองกอง มีทุเรียน มีกล้วย มะพร้าว ขนุน ฝรั่ง ฝรั่งนี่ม่วงจักรพรรดินะคะ แล้วก็ผลไม้แปลกๆอีกเยอะหลายชนิดค่ะ เป็นบ้านสวนสองหลังในพื้นที่นะคะ บ้านใหม่ๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เป็นร้านกาแฟและเบเกอรี่ของบ้านหลังแรกนะคะ มีสวน มีเก้าอี้ไว้นั่งรับลมนะคะ ส่วนบริเวณบ้านหลังที่สองก็คือหลังนี้ค่ะ นี่ด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ มีหนึ่งห้องนอนใหญ่ๆ แล้วก็หนึ่งห้องนอนเล็กๆนะคะ สองห้องน้ำค่ะ มีสวนต้นไม้ล้อมรอบค่ะ ประดับทางแนวทางเดินนะคะ พื้นที่สวนแปลงนี้นะคะ จะอยู่ที่สองไร่กับห้าสิบตารางวาค่ะ เสนอขายกันอยู่ที่สามล้านห้าต่อรองได้นะคะพิกัดแปลงนี้นะคะ จะอยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ตัวแทนของราชบุรีค่ะ โอ่งเยอะค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีลักษณะเด่นคือช่วงเช้า ลมจะเข้าด้านหลังค่ะ ทางทิศตะวันตก ส่วนช่วงเย็นลมจะเข้าทางด้านทิศตะวันออก ไม่ร้อนเลยค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขตลอดทั้งวันเลยค่ะ บ้านสวนแปลงนี้นะคะการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เข้าจากถนนโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ เป็นถนนหน้าแปลงค่ะ ร้านเบเกอรี่และกาแฟนะคะ รั้วเป็นรั้วมะขามนะคะ ประดับอยู่ด้านหน้าแปลงค่ะ สนใจเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้นะคะ สอบถามได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หากข้อมูลไม่ครบหรือว่าตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ